ด้วยทรงตระหนักดีว่าศิลปะวัฒนธรรมคือสิ่งที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้จัดตั้งกรมมหรสพซึ่งรวมเอากรมต่างๆที่เกี่ยวข้องทางด้านนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์เช่นกรมโขนกรมปี่พาทย์มหาดเล็กและกองเครื่องสายฝรั่งหลวงมารวมกันไว้กระทั่งศิลปะทางโขนละครและดนตรีปี่พาทย์มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีแม้ในรัชสมัยต่อมาจะมีการประกาศให้ยุบเลิกกรมมหรสพด้วยฐานะการเงินของประเทศกำลังประสบภาวะวิกฤตมรดกด้านนาฏยศิลป์และดุริยางคศิลป์ที่ได้ทรงวางรากฐานไว้ยังคงทำหน้าที่เป็นดั่งสะพานเชื่อมสัมพันธไมตรีกับชาวต่างชาติต่างภาษาให้ได้รู้จักและตระหนักถึงคุณค่าแห่งวัฒนธรรมและนี่คือกว่าจะเป็นไทย